สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้จะมา สรุปโค้งสุดท้ายกับว่าได้ครับพี่น้องเนาะกับแนวทางตัวเลขของอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผมครับที่เด็ดของเพิ่นครับแต่ว่าเก่ามาเชียร์ก็จะว่างตัวเลข ช่วงท้ายคลิปก็จะมีทั้งชุดเต็มแล้วก็ชุดพิเศษ หรือว่า เลขมีที่มาครับพี่น้องเนาะหรือว่า ชุดโค้งสุดท้ายครับผมให้พี่น้องที่ได้พิจารณาเบิ่ง ควบคู่กันไปในคลิปนี้ที่ว่าเป็นชุดสรุปของอาจารย์เซียนเขาใหญ่เด้อครับผมว่าหันชุดเต็มเพิ่นเขา309ครับพี่น้องเนาะ เลขล่างเพิ่นกะเผลอบ่ได้ให้กันได้ครับผมครับ สำหรับเลขมีที่มาคือกันครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ ไปรับชมรับฟังนำกันก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์เซียนเขาใหญ่ ก็มาเชียร์กับขอ ขอบพระคุณอาจารย์เซียนเขาใหญ่เด้อครับผมครับ สำหรับคลิปหน้าครับพี่น้องเนาะคลิปหน้าครับผม ครับพี่น้องที่หลายท่านรอคอยเลขของ อาจารย์ชายแดนครับผมอาจารย์ชายแดนครับว่างหันครับ ถือว่ามาเด้อครับผมบ่ว่าบนหรือล่างครับผมครับโอ้ลมแห้งครับพี่น้องเนาะ ฝนสิตกอีกแล้วครับผมครับ คลิปหน้าเจอกันกับอาจารย์ชายแดนครับผมคลิปนี้ไปเบิ่งแนวทางโค้งสุดท้ายอาจารย์เซียนเขาใหญ่กันเลยครับ อาจารย์ครับเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผม
ครับผมสวัสดีครับก้าวมาเชียร์ครับ
ครับผม
และ FC ที่ติดตามทุกท่านเนาะ
ครับ โค้งสุดท้ายสรุปแขนๆนะครับผมเทั้งบนเทั้งล่างครับผม
ครับ
ครับ ชุด
ข้างล่างก็จะเหลือสองขุดชุดหรือว่ากัดไว้ชุดหนึ่ง
โอ้ครับผม
มันก็จะมาเหมือนเขาคักแต่น้อยยังว่าอยู่นะ
ครับ
มันจะออกแท้ละมั้งเหมือนงวดที่แล้วนี่แล้วอะ
ครับผม เด็กมานำกันครับผม
คือกันหมดเลยเนาะ
ครับ
หลักร้อยผมก็จะเหลืออยู่สามตัวแต่ผมก็ว่าจะวางตัวเดียวนะหลักร้อยนะ
ครับผม
แต่ไม่รู้มันจะมาไม่มาเนาะเพราะมันเป็นสัญจรด้วย ถ้ามันไม่โดนก็อย่าว่ากันนะ FC
ครับครับเบิ้งสุดเต็มไป
หวยสัญจรก็ต้องระวัง
ประกอบนำ ครับผม
เมื่อวานโทรไปหาพ่อสุพรรณบอกไม่กล้าลงหวยสัญจร
อืมครับ
แกบอกมัน เดี๋ยวมันจะผิดเอาแกบอกงี้
ครับผม
ผมก็เลยเอาส่งไปอย่างนั้นแหละเผื่อมันเข้าบอกนี่เนาะ
ครับ ว่ากันตามสูตรครับผม
ครับ ตามสูตรแหละ ส่วนเลขวิ่งก็ ยังคงเดิมเหมือนเดิมนะผมก็ว่าวิ่ง6ข้างบนน่ะ
วิ่งบนหกครับ
ครับ1369เนี่ยมาแน่นอนแหละ วิ่ง6ข้างบนหลักร้อยมี0 1 6ครับ
หลักร้อย016ครับผม
หลักสิบเหลือ6กับ9
หลักสิบ6กับ9
หลักหน่วยเหลือ3กับ6ครับ
หลักหน่วย3กับ6
ครับ ก็จับชุด2ตัวไป3ชุด
ครับผม
63 93
63 93
แล้วก็96
96
ครับมันก็น่าจะเป็นไปใน3ชุดนี่แหละ ส่วนหลักร้อยก็ มันชนกับของเขามันได้เลข6เนาะมันจะมาไม่ได้6เนี่ย
หลักร้อย
ก็จะเป็น663
663
แล้วก็693
693
แล้วก็696
และก็696
ครับชุด2ตัวก็3ชุดนี้ก็ถือว่าเน้นได้เนาะ
ครับผมแม่นถือว่า เรียนได้เลยครับพี่น้องว่าหลายครู ครับ
ครับแต่พิเศษสุดก็มั่นใจ63นั่นแหละ
63ครับ
ครับ เลขตัวนี้มันน่าจะเป็นเลขมงคลกับผมนะชอบทีไรมันมาทุกที
โอ้ขอให้มาเลยครับผม63
ชุดที่สวยก็น่าจะเป็น663เนี่ยนะ5แต้ม
ครับ
ครับ
เอาเป็นหาแต้มบ่อาจารย์
5แต้ม แต่ก็ ใน9ชุดแรกที่เราลงไปคลิปแรกนั่นแหละยังไงก็อยากให้ FC ยึดไว้9ชุดแล้วก็หนักเบาเอา
ครับผม
เพราะนี่ก็อยู่ใน9ชุดเนาะ
ครับ
ครับ ส่วนเลขล่าง ผมก็ฟันธงไว้2ชุดเอา
เลขล่างครับผม
ครับมี96กับ97
96กับ97 2 คู่
เน้น 96ครับ
ครับผม96เม็ดเดียว
เน้น96คิดว่าน่าจะปลอดภัย
ครับ
ครับ
ได้หลายใบแล้วมั้งอาจารย์
ยังหาบ่ได้เลย96เนี่ยได้แต่63
<laughs> โอ้โห ก็96หาไม่ได้ครับผมหาซื้อยากแล้ว
ได้ 63มา4ใบ
63
หาซื้อไม่ได้เลยสั่งซื้อก็ไม่ได้สั่งจากกรุงเทพก็ไม่ได้
ครับ
ที่แรกผมสั่งมานี่นะไอ้9ไอ้696นี่แหละก็ไม่ได้
ครับ
สั่ง663ก็ไม่ได้ หายาก
เอาครับพี่น้องลองเบิ่ง
ก็ต้องไปพึ่งเอกชนเนาะ
ครับเอกชนเอาครับผม96 และ663ได้ครับผม
ครับ นั่นแหละ
บน กับล่าง
ไปตรงเลขอาจารย์แกงระยองเลยมั้ง63นะ
ครับผม จานแกงระยอง 63
ถ้าแก เข้าสามตัวก็นี่แหละ696 663นี่แหละ
ครับ
สัญจรก็สัญจรขอสู้สัญจรสักรอบแบบนี้
โอ้สัญจรเพราะว่า ออกงามไม่ได้อาจารย์ สัญจรงามได้นี่สบายเลย
มันก็ ออกงามอยู่
ครับ
ถ้ามา9บน9ล่างก็ข้างบนก็เป็น93แค่นั้นแหละ
ครับผมถ้าติดเก่าเนาะครับผม บน 93 ล่าง 96
แม่นยังไงเลขที่มาผมก็ ต้องมาอยู่แล้ว
โอ้อาจารย์ให้3บน3ล่าง9
เลขที่มามันก็ต้องมาอยู่แล้วเพราะเลขที่มาตรงกับล็อกเราไง
ครับ
ยังไงก็มีความเป็นไปได้อยู่แล้ว 80% น่ะไม่บนก็ล่างอ่ะต้องเป็นของเราบ้างแหละ
ครับ แม่น3กับ9 ต้องติดนะครับ
อยากให้มันมาทั้งบนทั้งล่างอ่ะน้องวันนี้เนาะ
ครับผม
แม่นมันต้องติดมันต้องติด อยากให้มันมาทั้งบนทั้งล่างเลย FC จะได้สมหวังมั่ง
ครับ นี่แหละครับ
ยิ่งย่ำแย่อยู่
<laughs> เอาเต็มๆได้ครับพี่น้องวันนี้บ่หลายคู่ครับผม เพราะว่าเพิ่นคัดให้แล้วครับ63 93 96ครับผม ใส่
ครับ
บนล่างก็คือ96เนี่ยครับผมชนกัน
ตั้งแต่คลิปแรกมาจนคลิปสุดท้ายก็ตัวเดียวเนาะเราไม่ได้เปลี่ยนตัวเลข
ครับผม
เพราะเราก็มั่นใจภายใน9ชุดเราแล้วเนี่ยมันต้องมา
เดี๋ยวจะลงชุด
ข้างล่างก็8ชุด
เต็มให้พร้อมได้ครับผม
ครับผม
นี่แหละครับ
ไงก็เอา FC ท่านไหนที่ยังไม่เห็นเลขดับก็ให้ FC ไอ้ก้าวมาเจียลง FC ให้ดูด้วยการเลขดับอ่ะ
ครับ เลขดับแล้วก็ชุดเต็มครับผมชุดเต็ม 2 ตัวบน2ตัวล่างแล้วก็ชุดโค้งสุดท้ายครับผมเดี๋ยวจะลงให้
ครับผม
เบิ่งในคลิปนี้สรุปไปเลยครับพี่น้องเนาะครับผมเพื่อว่า
ครับ แมนแมนแมน
อาจารย์ดึงมาบ่นั่นครับผม นี่แหละครับ
เพราะไงก็เรียกไปทางทิศทางเดียวกันหลายคนอยู่เนาะ
ครับผม
ต้องสมหวังนะ
ต้องสมหวังแล้วครับพี่น้องงวดนี้ครับเพื่อยกซองกันไปเลย
แมนแมนให้มันรวยยกช่องกันไปเลยพวกนี้
ครับ
ครับผม
เอาก็มาเชียร์กับศิลปกวนอาจารย์สักนี้เด้อครับผม
ครับผม
ขอบพระคุณ อาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ สำหรับเลขอาจารย์ชายแดนเด้อครับพี่น้องหลายท่านก็สอบถามมาเกี่ยวกับหลัก10บนหลัก10ล่างพอดีเขามาเชียร์ทั่วไปแล้วเป็นอีกสายหนึ่งรับครับพี่น้องเนาะ เพิ่นอาจจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่เดี๋ยวก็มาเชียร์จิ พยายาม ติดต่ออีกครั้งหนึ่งได้ครับผมเพราะว่า โทรไปแล้ว เหมือนกับว่าเป็นอีกเสียงหนึ่งมารับสายครับผม คุยไปก็บ่รู้จักกันครับ บ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นครับพี่น้องเนาะ อาจารย์เพิ่นจะเปลี่ยนเบอร์ใหม่หรือว่าจั่งใดครับผม เดี๋ยวจะติดต่ออีกทีหนึ่งครับ สำหรับอาจารย์ชายแดนเด้อครับพี่น้อง เอา ท้ายคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขอีกครั้งหนึ่งครับผม โค้งสุดท้ายอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับ วิ่งบน 9 เด้อครับพี่น้อง หลักร้อย 019 โทษทีครับผม หลักร้อย 016 หลัก 10 6 กับ 9 หลักหน่วย 3 กับ 6 สองตัวบน 63 93 96 เน้น 63 หลักร้อย 663 693 และ 696 เน้น 663 เลขล่างสองคู่ครับผม 96 และ 97 เน้น 96 เด้อครับพี่น้องครับผม เอา ท้ายคลิปนี้เก้ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยและเงินไปนำกันครับ ในงวดวันที่ 1 มิถุนายน 68 สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ